สวัสดีครับ นี่ผมขอนำเสนอ Honda Civic นะครับผมปี สองพันหนึ่ง นะครับ คันนี้รถเดิมๆกันเลยนะครับผมน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สนะครับ เป็น Civic Dimension หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม เครื่อง Vtec นะครับ รถเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันหนึ่ง น้ำมันล้วนๆเลยนะครับผมไม่เคยแก๊ส เครื่อง Vtec แห้งๆเงียบๆนะครับ เกียร์เข้านุ่มนวลนะครับ ไม่กระตุก ช่วงล่างดีครับผม เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม วิ่งทางไกลได้สบายๆนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนหนักนะครับ สียังเงางามรอบคันเลยนะครับผม เดิมๆบางๆนะครับ ตัวรถมี airbag นะครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยครับผม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ฟิล์มติดมาใหม่ครับผม มีจอดิจิตอลนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ครับผม จอเครื่องเล่นเสียงระบบสัมผัสนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สะอาดนะครับผม ไม่ขาดไม่โทรมนะครับผม ภายในไม่แตกหักนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาเรียบร้อยแล้วผม ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ ยางใหม่ ลดราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ คันนี้ สวยๆ คุ้มๆกันไปเลยนะครับ รถเดิมๆ ไม่มีการดัดแปลงใดๆนะครับ เดิมจากโรงงานกันเลย รีวิวดูกันรอบๆครับผม ภายในก็สวยสะอาดนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานกันเลยผม ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เรียบกริบเลยนะครับ นี่ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยแก๊สนะครับผม เดิมๆถึงขนาดโฟมเดิมจากโรงงานนี่ยังอยู่เลยนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ ล้อแม็กยางอะไหล่ครบครับผม เล่มเอกสารครบๆเลยนะครับ ทะเบียนเดิมเลยนะครับ นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ